สวัสดีครับ เนื้อหาในวันนี้เราจะมาพูดถึงการรับส่งลูกแฮนด์บอล มันมี วิธีการปฏิบัติยังไง ไปชมกันครับ
และขั้นตอนในการส่งลูกแฮนด์บอลมือเดียวเหนือศีรษะนะครับ มีดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนแรก ยืน มีเท้านำเท้าตาม เท้าข้างนำเป็นเท้าข้างที่ไม่ถนัด และมือที่ถนัดเราถือลูกบอลเอาไว้ ง้างแขนไปด้านหลัง ให้ข้อศอกอยู่ระดับประมาณหัวไหล่ ซึ่งลูกบอลจะอยู่เหนือศีรษะพอดี มือข้างที่ไม่ถนัดชี้ไปทางเป้าหมายที่เราต้องการจะขว้างลูกบอลไป ลักษณะหัวไหล่ข้างหนึ่งจะอยู่ด้านหน้า ข้างหนึ่งจะอยู่ด้านหลังลำตัว บิดพร้อมที่จะส่ง เอาใหม่ครับ ยืนเท้านำเท้าตาม นำแขนไปด้านหลังนะครับ ชูศอกขึ้น ตั้งระดับได้ประมาณ 90 องศา บิดตัวไป เล็งไปเป้าหมาย บิดลำตัว เหวี่ยงแรงส่งมาที่หัวไหล่ มาข้อศอก ไปที่ข้อมือนะครับ แล้วก็พร้อมก้าวส่งออกไป นี่คือขั้นตอนในการส่งลูกแฮนด์บอลมือเดียวเหนือศีรษะ ไปชมกันครับ แค่นี้นะครับ ไม่ยากเกินไป วิธีการรับลูกแฮนด์บอลนะครับ ง่ายนิดเดียวครับ ลูกแฮนด์บอลขนาดเล็กแค่นี้เองนะครับ ให้นักเรียน ตั้งมือ ขึ้นมาโดยที่สังเกตที่นิ้วโป้งและนิ้วชี้จะต้องอยู่ใกล้กันทั้งสองมือแค่นี้นะครับ ลักษณะมันจะเหมือนกับเพลง ไม่ใช่เพลงเหมือนกับ วงดนตรีวงหนึ่งนะครับ ลักษณะนี้เลย นะครับ แต่เรากางนิ้วออกเหมือนจับบอล เหมือนวิธีการจับบอลเลยครับกางนิ้วออก แล้วให้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้สองมือใกล้กัน นะครับ ลักษณะการรับลูกบอล เมื่อลูกบอลมานะครับ จังหวะเข้ารับ เราจะรับได้อย่างนี้ สังเกตที่มือคุณนะ เราจะรับได้อย่างนี้นะครับ พอรับได้อย่างนี้เราพร้อมที่จะเล่นต่อทันที ไม่ว่ามือซ้ายหรือมือขวา โอเค แค่นี้ครับ
อ้าว ก็จบกันไปครับ กับการรับส่งลูกแฮนด์บอล เป็นไงเนื้อหาไม่ยากอย่างที่คิด แต่สิ่งสำคัญต้องหมั่นฝึกซ้อมนะครับผม แล้วเจอกันเนื้อหาถัดไปครั้งหน้า อะไรครับ